มาจ้ะเธอ ฉันจะมารีวิวสิ่งนี้นะคะ ฉันซื้อมาเองนะเธอไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นกล่องธรรมดาน้องนะคะ นี่ขยายอย่างนี้เลย เอาไว้สำหรับไปช้อปปิ้งใส่ของได้จุกๆเลยนะเธอ ให้แมวลงไปนั่งได้ด้วยนะหนูเจ้าของตัวจริง ดันลงไปค่ะ แล้วก็ล็อกตรงนี้นะคะ นี่ไป นี่ปิดไฟอย่างนี้เลย เป็นล้อสามล้อแบบนี้ เข็นขึ้นบันไดได้นะคะ แต่ว่ามันยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ ความพิเศษที่เรายอมจ่ายแพงเกือบ สองพัน บาทเนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน ปึ้ง นี่เลยค่ะ สามารถที่จะกางเป็นโต๊ะได้นะคะ นี่นะคะ ยี่ห้อนี้เลยนะคะ เนี่ยทุกคนแล้วมันจะขยายแบบมันเหมือนเป็นโต๊ะโต๊ะหนึ่งเลย เดี๋ยววัดไซส์ให้ดูกันไปเลยเทียบจะๆนี่คือโต๊ะที่ฉันนั่งประจำคือเล็กกว่า เอาผ้าคลุมไปเนี่ยสวยเป็นโต๊ะขายของได้เลย นี่ช่องเก็บของแบบจุกๆแบบนี้ เวลาเราจะเปิดแล้วก็แค่ดึงแค่นี้ปึ๊บ จะเก็บใช่ไหมแล้วก็แค่ดันตัวนี้ขึ้นไปค่ะ ตัวเนี้ยดันขึ้นปึ๊บ เรียบร้อย ปิดฝา ปึ๊บ ปึ้ง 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 อย่างนี้เลย ง่ายมาก ยี่ห้อนี้เนี่ยคุณภาพดีแข็งแรงทนทานค่ะแต่ว่าน้ำหนักก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักประมาณนึง เอาไปเลยสิบ สิบ สิบ สิบ